สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันจันทร์ที่ 30 พฤษภาคม 2565 ครับ 20:40 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ มีความน่าสนใจที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมในการบันทึกประวัติศาสตร์การเมืองในครั้งนี้ครับ ก็คือ #กกต.เป็นเอี้ยอะไรนะฮะ ก็น่าจะเกิดจากว่ายัง ไม่รับรองคุณชัชชาติมั้ง นะฮะ ในอันที่2ก็คือแฮชแท็กที่2ก็คือแฮชแท็กชัชชาตินะครับ ผมพาไปดูแฮชแท็กชัชชาติก่อนดีไหมนะครับ3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ น้องบอลธนวัฒน์วงศ์ชัยเด็กยุพราชเจียงใหม่ ถ้า7คนมากกว่า 1,386,215 คนประเทศนี้ก็ไม่ปกตินะ1 ล้านคนเนี่ย1,300,000 คนเลือกให้มาทำหน้าที่ผู้ว่า7คนไม่ได้มาจากเสียงประชาชนแม้แต่เสียงเดียวเตะถ่วงเวลา นี่ฮะศรีสุวรรณจรรยาไปยื่นใช่ไหม
ช้าหนังหนากว่าหนังเกือกหนังกะรา กูนี้ไม่รู้จะสรรหาคำใดมากลด่ามึงจึงจะ
นี่นะครับก็คงเป็นที่มาของว่ากกต.เป็นเอี้ยอะไรเนี่ยมาจากตรงนี้เลย3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับน้องบอลธนวัฒน์วงศ์ชัยนะครับ กกต.เป็นอะไรเอ่ยอยากลองเดียวคนกรุงเทพแล้วกกต.ยังไม่รับรองผู้ว่าชัชชาติ เหตุสำคัญกกต.เสนอว่าเรื่องป้ายหาเสียงอาจเข้าข่ายทำให้เลือกตั้งไม่สุจริตทำให้ชัชชาติไม่สามารถทำหน้าที่ผู้ว่าได้ มันจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ อะไรของกกต.เนี่ย คุณพิธาริมเจริญรัตน์ทวิตเตอร์นะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกล การประวิงเวลาของกกต.ที่ไม่ยอมรับรองให้คุณชัชชาติเป็นผู้ว่ากทม. คือตัวอย่างแสดงให้เห็นถึงความผิดปกติขององค์กรอิสระที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหาร เจตจำนงอันท่วมท้นของประชาชนไม่ควรตกอยู่ในมือของคนไม่กี่คน ที่ไม่ได้ยึดโยง กับประชาชนเลยแม้แต่น้อยถูกต้องเลยครับคุณพิธาครับ จิรพรสินธุไพรพรรคเพื่อไทยนะฮะอาจารย์จุฬาชี้ร้องเรียนเลือกตั้งไม่สุจริต ผู้ฟ้องต้องรับผิดชอบยันกฎหมายไม่ให้ร้องเรื่อยเปื่อยชัชชาติผู้ว่ากทม.หากเป็นการกลั่นแกล้งเพื่อไม่ให้ประกาศผลมีโทษจำคุก 5-10 ปีปรับ 1-2 แสนบาทกทม.พร้อมแล้วนะฮะกกต.พร้อมหรือยังเปลี่ยนแล้ว ป้ายชื่อห้องผู้ว่าคนที่ 17 นายชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพกกต.ยังไม่รับรองนะครับ น้องบอลธนวัฒน์วงศ์ชัยอ่ะนี่ก็มือทวิตเตอร์การเมืองมือต้นประเทศไทยครับขอแรงให้ทุกคนดันแท็ก กูสั่งให้มึงรับรองชัชชาติกูสั่งให้มึงรับรองชัชชาติ แรงไหม เซฟนี้ไว้หน่อยละกัน กูสั่งให้มึงรับรองชัชชาติ อันนี้7ชั่วโมงที่แล้วนะครับชัชชาติตอบดีนะเอาจริง อย่างผมก็อดทนมา8ปีแล้วมียุทธศาสตร์ในการเดิมภาษาอังกฤษเรียกว่า revenge is this best served cool แปลว่าการแก้แค้นแก้ปัญหาดีสุดมันดีตอนที่เย็นแล้ว อย่าไปเอาความโกรธหรือความแค้นมาทำ หัดกำหนด strategy ในการเดิน แล้วเดินและเวลา จะอยู่ข้างพวกเราแต่ว่านาทีการยกเลิก112ไม่ง่าย แต่ขอย้ำเป็นเรื่องทางการเมืองพูดประเด็นนี้ก่อนดีไหมแล้วค่อยสเต็ปไปต่อกกต.รับรอง40 สก40เขตแล้วนะบางซื่อผ่านแล้วพรุ่งนี้ลงพื้นที่ได้เลย ส่วนสกก้าวไกลเหลืออีก2เขตคือลาดพร้าวกับประชาไทยรวมถึงผู้ชัชชาติช่วยกันส่งกำลังใจให้เรา ไปทำงานในสภาด้วยนะ เนี่ยฮะก็คือ เนี่ยศรีสุวรรณมายื่นป้ายหาเสียงไวนิวเนี่ย5ชั่วโมงที่แล้วคุณวีรนันท์นะฮะเมื่อทีม สื่อสารชัชชาติแจ้งว่าพรุ่งนี้30ชัชชาติไม่มีภารกิจลงพื้นที่ นี่ครับ4ชั่วโมงที่แล้วนะครับข่าวสดครับผม ยังไม่รับรองกกต.ยังไม่ประกาศรับรองชัชชาติเป็นผู้ว่ากทม.อ้างมีเรื่องร้องเรียน อะไรของมันวะกกต.ล้านคะแนนไม่มีผลนะฮะอันนี้ของน้องบอลธวัชรงชัย กกต.เดินหน้าสอบชัชชาติกรณีถูกร้องเรียน2ประเด็นแป้เสียงรีไซเคิลพูดจาดูถูกระบบราชการนะ เรามองขึ้นไปแล้วกัน นี่ไง7ชั่วโมงที่แล้วท้าทายประชาชน ข่าวสดครับไม่ได้สนใจอยู่3ล้านคุณชัชชาติ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ได้ 1.2 ล้านเสียงโดนคสช.ปลด ไม่เห็น FC ชักดิ้นชักงอ สายไหม หรือยังประชาชนไม่ทนแห่โทร สายด่วนกกต. 144 จี้ถามรองชัชชาติเป็นผู้ว่ากทม.หรือไม่ กกต.ยังไม่รับรองนะครับ ชัชชาติแวะงานตลาดนัด ราษฎรที่ทองหล่อตอบ ความเห็นเรื่องการใช้มาตรา112ของน้องรุ้งที่ถามว่ายกเลิก112ตอนนี้ไม่ง่ายแต่ขอ เรียกร้องให้อย่าเป็นเครื่องมือทางการเมืองนี่คือแมสเสจเดียวกันที่ทักษิณเสรีพิสุทธิ์นักการเมืองสื่อสาร มาตลอด ซึ่งไม่ผิดสำหรับเรา16 ชั่วโมงโน16 นาทีที่แล้วนะครับ กกต.สักคสช.เคยทำบัตรเขย่งมาแล้วจะปัดตกชัชชาติได้เอาข้อหาป้าย มาทำกระเป๋าก็ไม่น่าแปลก มันอะไรกันนะกกต.เนี่ย 7 ชั่วโมงที่แล้วนะครับเปลี่ยนป้ายชื่อแล้วกทมทำป้ายชื่อชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นผู้ว่ากทมเรียบร้อย พร้อมเตรียมพิธีต้อนรับแต่ไม่กำหนดเวลารอเพียงกกต.รับรองเลือกตั้งเท่านั้น คือต้องลีลานะต้องลีลา คุณแมมมี่กกต.แก๊งกวนตีนขณะนี้แม่งเลวสิ้นชาติสิ้นจริงๆแล้วที่ประเทศไทย เคยมีมาคนดวงฤทธิ์บุญนาคว่าไง อันนี้ออกรายการแคร์คุณทักษิณเกือบทุกอาทิตย์เลยนะครับขณะชัชชาติยังไม่รับตำแหน่งเขตต่างๆในกทมก็เริ่มไปแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว มีว่ากทมจะได้เป็นอย่าง ที่เราฝันกันอันรวดเร็วกกต.อยู่ในตำแหน่งหลายปีสร้างความเจริญที่เป็นรูปธรรมให้กับประเทศบ้าง อะไรให้กับประเทศบ้างนอกจากพยายามทำให้ประเทศถอยหลังยังมีหน้ามาสอยเขาอีก ก็นั่นนะสิ ชัชชาติไปร่วมเก็บขยะกับ พี่น้องภาพนี้ดีนะผมชอบมากนะครับ ติดดินนี่เปลี่ยนชื่อแล้วนะมติชนอันนี้อะไร21 ชั่วโมงที่แล้วผมจัดพื้นที่ให้คุณไม่ได้ จัดความคิดคุณ
ไม่คือผมจัดพื้นที่ผมไม่ได้จัดความคิดคุณนะ ครับผม
ว่าการจัดพื้นที่ในการชุมนุมให้เนี่ย จะเป็นการรักษาสิทธิเสรีภาพ หรือว่าลิดรอนสิทธิเสรีภาพของคนที่ต้องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ครับ
ไม่คือผมจัดพื้นที่ผมไม่ได้จัดความคิดคุณนะ ถูกป่ะคุณอยากจะคิดอะไรก็คิดไปดิแต่ว่า ผมไม่บังคับให้คุณมาอยู่ตรงนี้ถูกป่ะคุณอยากจะไปประท้วงในถนนก็เป็นสิทธิ์ของคุณคุณก็ไปขออนุญาตเขาผมเป็นทางเลือกแล้วผมไม่ได้จัดโซนนิ่งถูกไหมผมแค่อำนวยความสะดวก แต่ผมไม่ได้จัดความคิดเพราะว่าความคิดเป็นเรื่องของเรากทมไม่ได้เกี่ยวหน้าที่กับความคิดผมจัดพื้นที่ มันไม่ได้มีผลที่ว่าจะไปทำอะไรอันนั้นเป็นการต่อสู้ของพวกเราต่อ
วันนี้กกต.ยังไม่รับรองชัชชาตินะครับ กกต.สายไม่ นานๆจะเห็นนางเห็นด้วยกับชัชชาติเขาชนะแล้วดร.เสรีวอนอย่าทำให้แพ้ฟาว เรื่องใหม่เขาก็ชนะอีก คุณธีรพัฒน์พาถุงป้ายเสียงชัชชาติที่ใช้ในทีมงานมาขึ้นรถไฟลาวจีนก่อนเสียเวลา8 ปีเวลามีมูลค่าจริงๆนี่ถ้าอยู่นี่รถไฟฟ้าเสร็จไปแล้วนะครับ ไม่รถไฟฟ้ารถความเร็วรถไฟความเร็วสูงเสร็จไปแล้วนะครับ คุณวีรนันท์ Voice TV นี่กลายเป็นว่า 1.38 ล้านเสียงใจร้อนกว่า ชัชชาติหรูยังพอมีเวลาอย่าไปกดดันกกต.ลองการเลือกตั้ง
เนี่ย ผมว่าต่างคน
กกตได้เช็คผลอย่างวันนี้มีวาระ
เราไม่ได้ถามนะครับก็ให้เกียรติท่านอ่ะไม่ต้องรีบหรอก
เออ เออ ครับ
ก็ต้องปล่อยให้ท่านทำหน้าที่โดยเต็มที่อย่าไปกดดันท่าน
เห็นว่าวันนี้ไม่มีวาระนี้เข้าประชุมด้วย
ไม่ทราบเหมือนกันครับอันนี้ไม่ได้ตามเลยนะ
แต่อาจารย์ก็ทำงานเต็มที่
ถ้ามันก็ดีแล้วก็ลงพื้นที่แค่ ผมว่าต่างคนก็มีหน้าที่ที่ทำนะเราให้เกียรติท่านแล้วผมคิดว่าก็ต้องอย่าไปกดดันท่านอ่ะผมว่าทุกคนก็มีหน้าที่คนร้องก็มีหน้าที่จะร้องคนตัดสินก็มีหน้าที่ตัดสินเราเป็นว่าที่แล้วก็ลงพื้นที่หาข้อมูลไปเรื่อยครับ
กังวลไหมคะที่ คนเขาไปร้องเรียนสองเรื่องบอกว่าเป็นเรื่องป้ายกับเรื่องที่บอกว่าดูหมิ่นระบบราชการต่างๆ
ไม่มีอะไรครับผมว่าก็เราก็ชี้แจงหมดแล้วครับ ก็แล้วแต่ทางกกต.พิจารณาครับ
ถ้าเกิดว่ากกตเนี่ยค่ะรับรองผลแล้วก็พร้อมที่จะไปทำหน้าที่ใน
ครับก็คิดว่าไม่มีอะไรครับเราก็พร้อมทุกอย่างนโยบายเราก็พร้อมผมว่ามาตรการก็พร้อมนะท่านผอเขต พร้อมไหม พร้อมใช่ไหมเห็นไหม
เห็นที่ศาลาว่าการกทมเขาเตรียมห้องให้ท่านแล้ว
พอเขต
ไม่รู้เตรียมเร็วไว้ไหมเนี่ย
มีเตรียมห้องมีเตรียมป้ายแล้วก็ส่งหมายมาเชิญแล้ว
มันเป็นลางใช่ไหม อ๋อ
ทางกทม
ไม่ใช่เขาส่งมาเชิญใครเชิญผมเหรอ
ไม่เชิญทางผู้สื่อข่าวบอกว่าเรามีใช่
มีการแจ้งหมายนักข่าวจะให้ไปเข้าผู้ว่าคนใหม่ไปรับตำแหน่งครับ
ทำไมเราไม่รู้ครับอาจารย์ครับ
เมื่อไหร่เนี่ย
แต่ว่าเขารอทางกกตเนี่ยระบุวันชัดเจนมาก่อน
ครับก็ไม่ต้องรอไม่รีบครับผมว่าก็รอให้ขั้นตอนเราไปอยากจะไปทำเร็วเดี๋ยวไปกดดันกกตท่าน ให้เกียรติท่านอ่ะผมเชื่อว่าท่านมีวิทยาญาณแล้วก็มีความคิดที่ก็ตามกฎระเบียบนะครับ เราก็สบายๆนะเราไม่ได้กดดันอะไรครับ
จริงๆมันต้อง
กังวลไหมคะว่ามันจะเกิน 30
รับรองผู้ว่าก่อนเลยนะ
กว่าที่กก
ล้านคะแนนขาดซะขนาดนี้ นี่ฮะ4 ชั่วโมงที่แล้วไทย PBS ด่วนกกต.ยังไม่พิจารณารับรองชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นผู้ว่ากทม.หลังมีการร้องเรียนป้ายหาเสียงรีไซเคิลและเรื่อง คำพูดอาจดูถูกระบบราชการโอ้ไปฟังศรีสุวรรณจรรยาคนเดียวเหรอ ประเทศเรา อาจารย์ประจักษ์ชี้ป้ายหาเสียงรีไซเคิลเป็นเมืองนอกชื่นชมแต่เมืองไทยโดนร้องกกต.ประเทศกูมีครับไม่มีอะไรมากนะ คุณ SSYL ชัชชาติลงพื้นที่ชุมนุมวัดพระยาไกรพบลุงเตี้ยพนักงานเก็บขยะทำงานหนักมากแกจะเกษียณอีก3 เดือน แต่ดูปริมาณงานที่แกต้องทำแล้วไม่ควรทำคนเดียว กกต.เป็นเอี้ยอะไรให้คนทำงานเข้ามาเถอะพัฒนาชีวิตกรุงเทพ ทำพนักงานกทม.ลุงเตี้ยและประชาชนทั่วไป เห็นด้วยครับเห็นด้วยครับ ชัชชาติไม่กังวลกกต.ยังไม่รับรองนะครับกกต.อันนี้ PPTV นะครับ Voice TV กกต.ยังไม่รับรองชัชชาติรอเคาะ31ประกาศ40สกรับรองสสราชบุรีประชาธิปัตย์ก่อนอ่ะโอเคตามนั้น The Standard สมัครสุนทรเวช โดนปลดเพราะทำพิธีรายการอาหาร นี่ขนาดคู่แข่งนะครับสิทธาธิวารี รับรองคนจะรีบทำงานประเทศเราล้าหลังมา8 ปี 8 ปีแล้วนะไอสัตว์โอ้โห นี่ ใส่แฮชแท็กนี้ด้วยนะครับแรงได้ใจเลย แรงได้ใจ ผู้ว่าของทุกคน
ปัญหาคือ
อาจารย์ชัชชาติลงพื้นที่รับฟัง
ทำไมปัญหาที่เด็กรู้แต่ผู้ใหญ่ไม่รู้อะ
เอา
โรงเรียนอะไรอ่ะพูดฟัง
โรงเรียนสารสาสน์เอกตา
ปัญหาคือ
มีรถสองแถวจอดสองเลนเข้าลำบาก
อ้า
อ๋อมีรถสองแถวจอดสองเลนเข้าลำบากฝากมาดูนะใครรับผิดชอบ
วใช่ครับ
สองแถวจอด
เขตยานาวาครับเตรียมรับมือให้ทันครับ
มีอะไรแบบต้องให้ปรับปรุงไหมมีปัญหาไหม
อ๋อก็คือถนนพระรามสามเนี่ย
เป็นยังไง
เขาถนนขรุขระมากเลยครับ
อ๋อไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบครับมันต้องเด้งตลอดเวลา
อ๋อได้ตลอดเวลาเลยเป็นมานานยัง
ครับ
ก็อยากเห็นผู้ว่า
ตั้งแต่หนูเกิดเลยไหมเนี่ย
เป็นมานานแล้วนะครับ
76 จังหวัดทำอย่างนี้บ้างจังเลยนะ
อ๋อนี่อายุกี่ขวบแล้ว
11ครับ
เป็นตั้งแต่เด็กเลยไหม
น่าจะนะ
ผู้ว่าแต่งตั้งนี่ฟอร์มเยอะ
อ๋อครับ
เรียกได้ว่าปัญหาที่เด็กยังรู้ครับชัชชาติสิทธิ
มาก
แต่ผู้ใหญ่ไม่รู้อ่ะ
พันธ์ครับ เอ้า
ทำไมปัญหาที่เด็กรู้แต่ผู้ใหญ่ไม่รู้อ่ะมีปัญหาอื่นไหม
ไม่มีครับ
เรียนที่ไหนครับ
The Essence ครับ
อ๋อชอบไหม
ชอบครับ
ปิดเทอมเหรอลูกนี้
อ๋อเปล่าครับเพิ่งเรียนเสร็จครับ
โอเคครับมาต่อยมือกับลุงหน่อยได้ไหมโอเค ขยันเรียนไหมครับ ขยันเรียนใช่ไหมอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นวิศวะครับ
เอ๊เหมือนกันเลย ขอให้ได้ตามใจหวัง
ครับผมมาดูวันนี้ดีกว่ากกต.เป็นเอี้ยอะไรนี่ตรงๆไปเลยนะฮะ มันเป็นอะไรกับเสียงประชาธิปไตยมากเหรอ เขาไม่มีอะไรให้ตรวจสอบไม่ได้เท่ากับเขาปิดความผิดจนมิดเหมือนที่ คุณสุจทนนะ อย่าดูถูกกกต.ชุดนี้เขาทำงานเรียบร้อยปี62ใช้เวลานับคะแนนตั้ง3เดือนลงกิเนสได้เลย แถมประหยัดค่าใช้เครื่องคิดเลขยังคิดสูตรสสปัดเศษขึ้นมาอีก เขาตัดสินแค่สสเชียงใหม่พลาดจ่าย70ล้าน น่าเชื่อถือจะตายบราบราเขา บราไม่มีเขาเป็นคนดี สายไหมบัตรเขย่ง ชัชชาติลงพื้นที่วัดพระยาไกร สรุปประชาชนเลือกเข้ามาแถมเดี๋ยวนี้ไม่ฟังเสียงประชาชนเลย แบบติดอันดับไปเลยครับ กกต.เป็นเอี้ยอะไรนะ ถ้าจะกังวลให้กกต.เขาเป็นกังวลเพราะว่ามันมีกฎระเบียบอยู่ผมไม่ได้เป็นคนต้องกังวล ชัชชาติสิทธิพันธ์ โอ้มีข่าวออกมาเลยนะ ข่าวสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งการประกาศผลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตอนนี้ก็ประกาศ 40 รายแล้วนะครับ ซึ่งคณะกรรมการเลือกตั้งพิจารณาตรวจสอบแล้วเห็นว่าการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม มาตรา 17 แห่งพรบเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2562 จึงมีมติประกาศเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพ 40 ราย ตามเอกสารแนบท้ายนี้ ส่วนกรณีการประกาศผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทม สำนักคณะกรรมการ เลือกตั้งอยู่ระหว่างตรวจสอบเบื้องต้น ว่าเลือกตั้งไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่ นรเศรษฐ์นาหนองตูมครับ ทนายความสิทธิมนุษยชน กกต.มีคำสั่งอะไรก็ขอให้คิดให้รอบคอบดูคนนี้เป็นตัวอย่าง ศาลสั่งให้กกต.ชดใช้สส70 ล้านปม ใบส้มเลือกตั้งปี 62 โดยมิชอบ อันนี้กกต. 7 คนมาจากไหนมาจากสนช.ครับ มีใครบ้างนะ อิทธิพลบุญประคองสันทัศน์สิริ ไพบูลย์ธวัชชัย เทิดเผ่าไทย ฉัตรชัยจันทร์พรายศรีปกรณ์มหันนบเลิศวิไลโกวิทยา ทิติเชษฐ์นุชนาถกรรมการการเลือกตั้งคสช.ครับคสช.ก็ไม่แปลกนะ คือมันต้องไม่ใช่ปฏิรูปมันต้องปฏิวัติองค์กรอิสระทุกอย่างนะ คุณโมนาลิซาไม่อายคนที่ลงคะแนนท่านชัชชาติก็ควรอายวงตระกูล บ้างเด้อ คนสมัยนี้เขาฉลาดฉันนี่อายแทนลูกเมียนะเอาไว้ดีๆศักดิ์ศรีกินไม่ได้จริง แต่อายชุดที่ใส่เงินเดือนได้รับภาษีจากประชาชน เอาเปรียบทุกอย่าง องค์กรอิสระมาจากไหนครับก็มีทั้งสนช.สว ปล่อยให้ประเทศเจริญบ้างนะกกต.เป็นเอี้ยอะไร อันนี้ชัชชาติเหมาะที่จะไม่เหมาะ ระบุไม่เหมาะเป็นพวกกทม แต่เหมาะที่จะเป็นนายก
ผมไหมเนี่ย
ชาวบ้านหลังชุมชน
อาจารย์ครับ
สน.
สวัสดีครับ
ตะโกน
ท่านไม่เหมาะที่เป็นผู้ว่าแต่ท่านเหมาะเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
นี่มันแช่งผมไหมเนี่ย
<laughs> จริงๆก็เป็นแคนดิเดตนายกนะครับท่านชัชชาติ จำหน้าพวกนี้ไว้จำหน้ากกต.ไว้11 ขวดฟ้องชัชชาติ 1 ชั่วโมงที่แล้ว Think Talk Loud นะครับ ก็เพราะทำงานแบบที่เป็นอยู่สมควรแล้วประชาชนจะดูถูกเพราะที่ผ่านมาด้อยค่าชีวิตประชาชนมาตลอด พวกกทมรีบรับรองด่วนประชาชาติทำงานเคารพเสียง ประชาชน 1.8 ล้าน เสียงเคสเลือกตั้งทุจริตในประเทศไม่ควร เป็นเรื่องป้ายหาเสียงติงตองกกต.ยังไม่รับรองนะครับโอ้โหแน่นอนมาก ยังไม่รับรองผู้ว่า นี่ด่ากันครับ พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครทั้ง 1.4 ล้านเสียงเตรียมลงถนนเพื่อขับไล่กกต.กำลังมาเลยนะครับเนี่ย กำลังมา ขึ้นอันดับหนึ่งเลย ขึ้นอันดับหนึ่งเลยครับกลัวกรุงเทพเจริญเหรอวะ อ่ะก็ตอนนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะครับกกต.เป็นเอี้ยอะไร บันทึกไว้นะครับขอบคุณทุกความเห็นที่ผมอ่านนะครับจันทร์ที่30พฤษภาคม2565 21:01 น.ครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ